สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิมาเก็บโหระพาไปเฮ็ดผัดโหระพาค่ะ ต้นเล็กๆ น้อยๆ ค่ะทุกคน เก็บดอกเข้าไปผัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแก่เอา วันนี้ไม่มีเมนู มีเมนูผัดโหระพาง่ายๆ เฮ็ดให้พ่อบ้านกินไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน เก็บเอาแต่ดอก มันถึงจะหอมเนาะ บ้านเฮาปลูกหยังก็งามค่ะทุกคน อยู่นี่ปลูกในกระถาง แค่พอได้เก็บกินเนาะ เอาเฉพาะดอกเขาเนาะ บ่ซั้นเขายิ่งแก่ค่ะทุกคน แตกดอกออกมาบัดใดก็เป็นดอกโลด ยอดออกมาปุ๊บเป็นดอกปั๊บพี่น้อง นี่แต่ละต้นว่ะ อยู่เมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าไปซื้อเพิ่นก็ต้องเสียเวลาเดินทางไปอีกค่ะทุกคน เพิ่นก็มีขายอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลาเดินทาง ถ้าเฮาซื้อมาจั่งซี้เนาะ ซื้อมามัดละ 5 ยูโรจั่งซี้ ก็ไปเบิ่งเอา 5 ยูโรนี่ราคาจักบาท ก็ไปเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงิน มันขึ้นๆ ลงๆ ค่ะทุกคน ก็สิ 100 กว่าบาทนี่ล่ะทุกคน ถ้า 5 ยูโรเนาะ ซื้อมาก็กินบ่เบิดเด้ ก็ต้องแช่ต้องช่องฟรีซไว้ ก็รสชาติก็สิบ่แซ่บ บ่คือของสด ถ้าเฮาปลูกกินเองได้ก็ดีค่ะทุกคน แค่นี้ก็ได้กินแล้วเด้ มีแค่นี้ มีแค่นี้ พอได้เก็บเนาะ อยากปลูกหลายอยู่ค่ะ ปีนี้สิกล้าอีกอยู่ เพราะว่าสิกล้าแล้วสิแพ็คล้างดีๆ แช่ฟรีซไว้ถ้ากินหน้าหนาวค่ะ มีแต่ว่าสิกล้า แต่บ่มีเวลาจักเทื่อทุกคน เบิ่งแหน่ โอ้ย พี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อย เบิ่ง ดอกคะน้า สิได้เด็ดแล้ว แค่นี้ก็ได้กินแล้วทุกคน เอาแต่ดอกเขา บ่ซั้นเขาสิแก่ไปเลย เป็นดอกแล้วแก่ทันทีเลยนะ ผักอันเนี้ย แมงลักโหระพาหมู่นี้ เสียดาย เด็ดไป เป็นดอกนี่แฮ่งหอมจ้ะทุกคน บางคนก็สิบ่มักเนาะ แต่ฉันมัก ถ้าเป็นดอกพอวอจั่งซี้ มันสิหอมมากกว่าปกติเด้ เบิ่งผักอีตู่ฉัน โอ้ย น่าสงสารจัง นี่พี่น้อง ได้แล้วค่ะ